เดี๋ยวเราไปแอ่วเหนือกันบ้าง
ยังไง เบาๆกันหน่อยจะชวนค่ะ
เออเบาๆกันหน่อย
จะชวนไปแอ่วนะคะ
ครับ
กับช่วงนี้ช่วงปลายปีแบบนี้ high season ของพื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็มีอีกหนึ่งมาตรการออกมาจากรัฐบาล ชื่อว่าโครงการแอ่วเหนือ
ครับผมอืม
อยากชวนทุกคนไปเที่ยวกันนะคะ ได้มีการเตรียมแล้วนะคะสำหรับการลงทะเบียน โครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งค่ะ โดยที่จะเปิดนะคะให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่อยากเข้าร่วมโครงการวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ได้เปิดเผยว่าโครงการ ‘แอ่วเหนือคนละครึ่ง จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้แล้วค่ะ หากมีกระแสหรือว่าผลตอบรับที่ดี รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความร่วมมือดี ก็จะมีการต่อยอดไปทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ภาคเหนืออย่างเดียว โดยจะต้องมีการรอหารือกับทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งหารือเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ท่านนายกก็ได้มีการนัดหารือแล้วก็มีแผนฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย รวมไปถึงการกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ความคืบหน้าของโครงการนี้นะครับขณะนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททเนี่ยกำลังมีการรวบรวมสินค้าด้านการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจต่างๆ เพื่อลงเข้าไปในแอปพลิเคชัน Base เขาเรียกอย่างนี้นะฮะของททท
ค่ะ
เพื่อให้ร้านค้าโรงแรมที่พักสามารถเข้าร่วมโครงการได้ผ่านแอปนี้เลย ส่วนประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชัน Base นะครับเพื่อรับสิทธิได้เลย โดยโครงการ ‘แอ่วเหนือคนละครึ่งนะครับรัฐบาลก็จะให้เงินสนับสนุน สี่ร้อย บาทต่อคนต่อทริป แล้วก็ประชาชนเข้าร่วมโครงการก็อีก สี่ร้อย บาทต่อคนต่อทริปนะครับหากใช้จ่ายมากกว่านั้นเนี่ยก็จะต้องจ่ายเองนะโดยสามารถใช้จ่ายได้ทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าท่องเที่ยว อาทิเลยร้านอาหารที่พักโรงแรมทั้งหมดเลยนะ